John, you're incredible. Exhausted, obviously in pain, and you still beat all of my students. If I didn't have to kill you, we'd be pals.
ในหนังจอห์นวิก สาม พาราเบลลัม ที่ออกฉายในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานั้น ก็ได้มีตัวร้ายตัวใหม่ที่เป็นคู่ต่อกรของพี่จอห์นผมกระเซิง ซึ่งทั้งเก่งทั้งเท่ดูมีสง่าราศี ทั้งๆที่ก็สูงวัยพอสมควรแล้ว ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าซีโร่ สำหรับผู้ชมยุคใหม่ที่เกิดไม่ทันยุคทองของแก ก็คงจะพากันคิดว่านี่เป็นเพียงนักแสดง martial art เชื้อสายเอเชียอีกคนหนึ่ง ซึ่งมีดาดดื่นทั่วไปในฮอลลีวูด แต่สำหรับคอหนังบู๊ในยุค เก้าสิบ แล้ว เขาถือว่าเป็นพระเอกสายแอคชั่นกังฟูที่ยังจำติดตาติดใจกันได้ แม้ว่าผลงานส่วนใหญ่ของเขาจะออกไปทางหนังเกรด บี มากกว่า โดยหนังในตำนานที่สร้างชื่อให้กับเขา ก็คือน้ำตาเพชฌฆาต หนึ่ หนึ่งเก้าเก้าห้า นั่นเอง ที่แกเล่นได้เท่หล่อล่ำบึก แถมเส้นผมก็ยังดกดำเต็มหัว ไม่ได้โล้นเลี่ยนเตียนโล่งเหมือนที่เป็นในปัจจุบันแต่อย่างใด และเมื่อได้ดูประวัติเขาแล้ว ก็น่าทึ่งไม่น้อยไปกว่าสายบู๊คนไหนๆเป็นนักแสดงแอคชั่นเชื้อสายเอเชีย ที่อยู่ยั้งยืนยงในฮอลลีวูดมายาวนานกว่า สามสิบเจ็ด ปีแล้ว เขาคนนี้มีชื่อว่ามาร์ค ดาคาสคอสครับ มาร์ค อลัน ดาคาสคอส นักแสดงและนักศิลปะการต่อสู้ martial art ชาวอเมริกัน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ที่ฮอนโนลูลู สหรัฐอเมริกา โดยเขาเป็นลูกหลายเสี้ยวที่มีหลายเชื้อชาติในกายมาก เรียกว่ากว่าจะมาถึงรุ่นเขา บรรพบุรุษของครอบครัวในอดีต ก็แต่งงานข้ามเชื้อชาติกัน ไม่รู้กี่สายต่อกี่สาย แม่ของเขาเป็นลูกครึ่งไอริชญี่ปุ่น ที่สมาชิกของตระกูลส่วนใหญ่ ล้วนตายเพราะเหตุการณ์ทิ้งระเบิดปรมาณูที่เมืองฮิโรชิมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ส่วนพ่อของเขาซึ่งเป็นครูสอนศิลปะการต่อสู้ martial art เป็นลูกเสี้ยวฟิลิปปินส์ จีน และสเปน และแม่เลี้ยงของเขาก็เป็นแชมป์ศิลปะการต่อสู้เช่นกัน จึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมหนุ่มน้อยดาคาสคอสถึงได้มีความเก่งกาจในศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวที่หลากหลายแขนงมาก ทั้งวุนฮอปคินโด ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้แบบฮาวาย กังฟู มวยไทย และคาโปเอรา ซึ่งเป็น martial art ผสมการเต้นจากบราซิล ถ้าใครนึกถึงภาพของมวยแขนงนี้ไม่ออก ก็ให้ย้อนกลับไปดูฉากที่จ่าพนม ต่อกรกับนักสู้ผิวคล้ำสุดพลิ้ว ในหนังต้มยำกุ้งภาคแรก นั่นแหละครับมวยคาโปเอรา ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะเชี่ยวชาญมันอย่างมากเลยทีเดียว นอกจากนี้เขายังเคยเป็นนักกีฬาจิมนาสติกของทีมจากมหาวิทยาลัย Portland State University ซึ่งเขาเคยเรียนอยู่ที่นั่นอีกต่างหาก จึงไม่ต้องห่วงในเรื่องความพลิ้วไหวของร่างกาย เพราะเขาแทบจะอยู่กับการใช้มันมาตั้งแต่เกิดนั่นเอง ดาคาสคอส มีช่วงรุ่งโรจน์ในอาชีพการแสดง คือได้เล่นเป็นพระเอกในหนังเกรดรองหลายๆเรื่องในยุคทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยผลงานภาพยนตร์เด่นๆของเขาที่เคยผ่านตาผู้ชมชาวไทยในยุคนั้น ก็มีอย่างเช่น Double Dragon มังกรคู่มหากาฬ หนึ่งเก้าเก้าสี่ และหนังที่สร้างจากการ์ตูนในตำนานอย่าง Crying Freeman หรือน้ำตาเพชฌฆาต หนึ่งเก้าเก้าห้า รวมถึงการไปรับบทตัวร้ายฝีมือฉกาจที่ฟาดปากกับกัวฟู่เฉิงในหนังเหินเกินนรกปี สองพัน และปะทะกับหลี่เหลียนเจียอย่างดุเดือดในหนังคู่อริถล่มยกเมืองปี สองพันสาม เป็นต้น ซึ่งแม้จะได้เล่นเป็นพระเอกในช่วงเริ่มต้นในวงการ ก่อนที่จะผันตัวไปเล่นบทร้ายในยุคหลังๆ แต่หนังของเขาส่วนใหญ่แทบจะเป็นหนังเกรด บี หรือเป็นหนังที่ส่งตรงลงวิดีโอล้วนๆ ทั้งๆที่ฝีมือในการต่อสู้ และความหล่อเหลาของรูปร่างหน้าตา แทบจะไม่แพ้นักแสดงจากเอเชียคนไหนในยุคนั้นเลย โดยเส้นทางการแสดงของเขาเริ่มต้นในปี พันเก้าร้อยแปดสิบห้า เมื่อเขาได้ถูกค้นพบโดยแมวมอง ในขณะที่เดินอยู่บนถนนที่ซานฟรานซิสโก ก่อนที่จะถูกแนะนำให้รู้จักกับเวนหวัง ผู้กำกับสายรางวัลของยุคนั้น และได้มีส่วนร่วมกับหนังของหวัง Dim Sum A Little Bit of Heart หนึ่งเก้าแปดห้า ก่อนที่บทบาทในหนังของเขาจะถูกตัดออกในเวอร์ชั่นสุดท้าย แต่เมื่อไฟมันได้ถูกจุดขึ้นแล้ว เขาจึงได้ตัดสินใจไปต่อกับวงการบันเทิงฮอลลีวูดในฐานะนักแสดงสายศิลปะการต่อสู้ ซึ่งคงเป็นแนวหนังที่เหมาะกับเขาที่สุดแล้ว เขาเริ่มมีชื่อเสียงในวงการ จากการไปรับบทนักสู้คาโปเอร่าในหนัง Only the Strong หนึ่งเก้าเก้าสาม และหนังที่สร้างจากวิดีโอเกม Double Dragon หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่ได้เข้ามาฉายโรงในบ้านเราด้วย ในชื่อภาษาไทยว่ามังกรคู่มหากาฬนั่นเอง ก่อนที่จะได้เล่นบทนักฆ่าเจ้าน้ำตา ที่คอหนังบูยุค เก้าสิบ ต่างคุ้นเคยกันดี ในหนังน้ำตาเพชฌฆาต หนึ่งเก้าเก้าสี่ และยังได้สานต่อหนังอีกาฆ่าไม่ตายของแบรนดอนลีในซีรีส์ The Crow Stairway to Heaven หนึ่งเก้าเก้าแปด ผลงานของเขาหลังจากนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นทีวีซีรีส์หรือหนังที่สร้างเพื่อส่งตรงลงวิดีโอ และได้เปลี่ยนบทบาทจากนักแสดงนำแล้วมาเล่นเป็นตัวร้ายหรือบทสมทบเป็นส่วนใหญ่ ก่อนที่จะได้กลับมาเป็นที่รู้จักในวงกว้างอีกครั้ง กับการมารับบทนักฆ่ามือเก่าในหนังจอห์นวิกสามนั่นเอง นอกจากงานหนังและซีรีส์แล้ว เขายังไปมีบทบาทในการเป็นบอสใหญ่ของรายการ Iron Chef America ที่ออกอากาศตั้งแต่ปี สองพันสี่ จนถึงปี สองพันสิบแปด เป็นเวลายาวนานกว่า สิบสี่ ปี และมีจำนวนตอนทั้งหมดกว่า สองร้อยสามสิบหก อี พี เลยทีเดียว ทางด้านชีวิตส่วนตัว ดาคาสคอส ได้แต่งงานกับจูลี่คอนรานางเอกหนังน้ำตาเพชฌฆาต ตั้งแต่ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และมีลูกด้วยกัน สาม คน ปัจจุบัน มาร์ค ดาคาสคอส ยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการต่อไป ผลงานเรื่องล่าสุดของเขาก็คือบทนักฆ่าวัยดึกตะลุยกรุงเทพ ในหนัง One Night in Bangkok ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งแอดได้ดูแล้ว และถือว่าเป็นหนังที่ดูสนุกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว เพราะมันถูกถ่ายทำในเมืองไทย และได้ใส่จิตวิญญาณของความเป็นไทยลงไป ได้อย่างน่าอินมากๆ รวมถึงหนังอย่าง Blade of forty-seven Ronin เซนเซยากำเนิดอัศวินจักราศี และซีรีส์ Warrior ทางช่อง เอช บี โอ ด้วย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของนักสู้เอเชียในฮอลลีวูดที่อยู่ยั้งยืนยงในวงการมาเกือบสี่ทศวรรษ มาร์ค ดาคาสคอส